สวัสดีค่ะ พบกับแอ๊ตเสรี คนเก่าคนเดิมเช่นเคยนะคะ คลิปนี้แอ๊ตเสรีก็จะพามาปลูก ฟิโลทองนะคะ ฟิโลเดนดรอนสีทองนะคะ ฟิโลเดนดรอนสีทอง ก็จะดูสวยไปอีกแบบนะคะ เป็นสีทองนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในร่มนะคะ อยู่ในร่ม แสงรำไรนะคะ แอ๊ตเสรีก็จะปลูกไว้ที่ใต้ต้นไม้นะคะ เพราะว่าไม่มีโรงเรือนนะคะ และนี่ก็คือที่ชำไว้นะคะ ประมาณสองเดือนแล้วนะคะ ต้นสูงขึ้นมาเยอะเลย แอ๊ตเสรีก็จะพามาปลูกนะคะ ว่าเอาส่วนไหนปลูก เอาส่วนไหนขยายพันธุ์นะคะ อันนี้ดูดูไปก็คล้ายๆ คล้ายกับพวกพลูไหมคะ พลูด่าง พลูทองนะคะ ก็ถ้าดูดีๆก็ไม่คล้ายนะคะ อย่างเช่น ถ้าเป็นพวกพลูด่างนะคะ นี่ก็จะเป็นใบออกกลมลีอีกกลมแหลมนะคะ เป็นเหมือนใบโพนะคะ คล้ายใบโพ แต่ส่วนฟิโลทองเขาก็จะเป็นยาวยาวลีลีนะคะ อันนี้ก็คือแตกต่างกันเนาะ อันนี้ถ้าเป็นพลูทองนะคะ ก็จะสีคล้ายกันกับฟิโลทอง แต่ว่าลักษณะใบก็ก็แยกออกอยู่นะคะ ส่วนก้านใบก็จะเป็นออกสีส้มๆแดงๆนะคะ อันนี้ก็จะออกเขียวไม่มีไม่มีสีนะคะ อันนี้สีแดงๆ ก้านแดงๆ ส้มๆนะคะ อ่ะ อย่างนี้ นี่นะคะ อันนี้ไม่มี ใบก็แตกต่างกันนะคะ ถ้าเราสงสัย เอ้ย อันไหนมันฟิโลวะ อันไหนมัน พู สังเกตง่ายๆค่ะ ลักษณะใบ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือ พลูด่าง ต่างกันอยู่ มาเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเสรีจะปลูกใส่ถุงเพาะนะคะวันนี้ อุปกรณ์ก็ไม่ไม่เยอะนะคะ วัสดุปลูกก็จะมี เป็น ขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้วนะคะ มีถุงเพาะ ก็มี มีดนะคะ แค่นี้ค่ะ ถ้าอย่างเราอยากจะขยายพันธุ์แบบเยอะๆนะคะ ก็ตัดเลย ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งแบบนี้ค่ะ หนึ่งข้อหนึ่ง เนี่ยค่ะ หนึ่งข้อ หนึ่งข้ออย่างเงี้ยค่ะ ติดหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเสรีก็จะมาแยกเฉยๆค่ะวันนี้แยก จะแยกออกเป็นสัก จากต้นนี้ก็เป็นสองต้นนะคะ จะตัดเอาส่วนนี้นะคะ นี่นะคะ ได้มาแล้ว ถ้าแบบนี้ติด ติดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรามีรากติดมาด้วย ไม่ต้องไปล่อรากอีกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ เป็น สองต้นแล้ว เดี๋ยวนี้ก็จะแตกออกมานะคะ แตกตาม ตามข้อใบ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะเอา ส่วนนี้ นี่ ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายมากๆเลย เป็นไม้ฟอกอากาศได้ดีเลยนะคะ สวยงามด้วย อันนี้ก็จะเป็นยอดนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองทองสวยเลยนะคะ ถ้าแก่สักหน่อยก็จะเป็นสีเขียว ก็จะไล่เฉดสีนะ ดูสวยงาม นี่พร้อมแล้วนะคะ ก็ เอาขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะ แอดใช้อย่างเดียวเลยนะคะ ใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำ อย่างเดียวเลย เพียวๆ วัสดุปลูกของเราก็พร้อมแล้วนะคะ มีแค่มะพร้าวสับแช่น้ำนะคะ แช่น้ำทิ้งไว้สักสองคืนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปลูกลงไปเลยค่ะ มะพร้าวสับนี้ก็มีความชื้นอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องรดน้ำอีกเนาะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็วางตั้งไว้ในร่มนะคะ อย่าเพิ่งเอาออกแดดนะคะ ก็รดน้ำปกติ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการขยายพันธุ์ การปลูกฟิโลเดนดรอนสีทองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การปลูกต้นไม้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอ๊ตเสรีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ